ไม่แท้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้พื้นตรงนี้เนี่ยมันจะดูกระด้างตาหมด
อืม
รอบๆองค์พระเนี่ยเวลาเราส่องไปเนี่ยพระเนื้อของโลหะเนี่ย
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการรู้ให้ชัดนะครับมาเรียนรู้ศึกษาก่อนที่จะสะสมนะครับผมนายทีครับ
ครับผมพจน์ก้าวเทวาครับ
ครับสวัสดีครับโค้ช
สวัสดีครับพี่
วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องพระพิมพ์ไหนดีครับ
วันนี้ผมนำพระองค์หนึ่งมาก็คือเป็นเป็นเนื้อโลหะผสมนะฮะพิมพ์ประภามณฑลแบบ
ครับผม
มีรัศมี
ครับผม
นะฮะถามว่าทำไมผมถึงอยากจะเอาพระพิมพ์นี้มาเจาะอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะก็คือเจาะรายละเอียดเรื่องรอยหล่อเดือดของพระ
ครับผมก็คือ
นะซึ่งในเทปตอนแรกๆเราไม่ได้ทำ
อ่าเพราะว่าเราตอนนั้นคือเราพยายามเอาพระพิมพ์มาตรฐานก่อน
ครับ
นะครับที่ที่ยังไม่มีเอ่อเป็นพิมพ์สวยๆนะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีรอยเดือดเท่าไหร่ตอนนี้เราเริ่มมาเจาะลึก
ฮะ ครับ ใช่ครับผมอยากอยากจะมาเจาะลึกเรื่องเรื่องรอยเดือดพระ
ลงนะครับ ครับผม
บนพื้น
ครับผม
นะฮะก็คืออยากมาเขาเรียกว่ามามาต่อเติมความรู้ให้แฟนรายการเรานะฮะให้เข้าใจได้ยิ่งขึ้น
อ่าครับ ครับ ครับผม
ในรอยเดือดที่เกิดจากหล่อเดือดแบบธรรมชาติ
ครับผม
นะฮะหรือรอยหล่อเดือดแบบที่ทำขึ้นมา
ครับผม
นะฮะคือโดยการเอาพระแท้เนี่ยไปถอดแม่พิมพ์
ครับผม
นะฮะรอยเดือดมันจะต่างกัน
ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือในเทปนี้อาจจะเป็นวิชาการเยอะ
ครับผมอันนี้เราเราเอาพิมพ์พิมพ์ไหนมัน
นะครับ ประภามณฑล
ครับ
รัศมี
ครับ
แบบมีหน้าตานะฮะเป็นแม่พิมพ์ ซี
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นเป็นเอ่อเป็นพิมพ์นิยมนะครับ
นะครับ พิมพ์นิยม
นะครับฐานบัวนะครับ
ครับทีนี้ถามว่าทำไมเป็นแม่พิมพ์บล็อก ซี นะฮะบล็อก
ครับผม
ซี ก็คือตามที่ที่ผมเคยกล่าวไว้นะฮะใน
ครับผม
ในแม่พิมพ์แม่พิมพ์หนึ่งนะฮะแม่พิมพ์
ครับ
A เนี่ยพระเนี่ยจะมีหูนะบริเวณด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาองค์พระ
ครับผม อ่าครับ
นะฮะจะไม่ปรากฏรอยเลอะเดือดรอบๆองค์เส้นรัศมี
ครับ ก็
สองข้างเนี่ยจะขึ้นติดชัดลึกโดยไม่มีเขาเรียกว่า
ครับผม ไม่มีรอยเดือดไม่มีรอยเลอะครับ
ใช่ครับภาษาเซียนก็เรียกว่ากาก นะฮะกากซ้ายและด้านขวาเนี่ยภาษาเซียนนะครับจะไม่ติด
ครับผม ครับ
นะในส่วนแม่พิมพ์ที่สองก็คือแม่พิมพ์
ครับผม
B
ครับผม
นะฮะ หูบริเวณด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยอันนี้ทวนก่อน
ครับครับผม
นะฮะทวนความรู้นิดหนึ่งหูด้านซ้ายด้านขวาขององค์พระเนี่ย
ครับ
จะติด น้อยนะฮะจะติดบ้างหรือไม่ติดเลยหรืออาจจะติดข้างใดข้างหนึ่ง
ครับผม ครับ ค่ะจะมีบางองค์ที่ติดบางองค์ที่อาจจะไม่ติดก็ได้ครับ
ใช่ฮะนั่นแม่พิมพ์บล็อกบล็อก B
เรา เราถือว่าเป็นเป็นบล็อกบีอันนี้คือเราเราแยกเพื่อที่จะให้
อ่าเป็นแม่พิมพ์ B
เอ่อดู
เข้าใจง่าย
แล้วก็เข้าใจกันง่าย
อ่าว่าลำดับการหล่อเดือหล่อมาจากแม่พิมพ์ A
ครับ
เป็นแม่พิมพ์ B แม่พิมพ์ C เนี่ย
ครับผม
แม่พิมพ์เนี่ยเริ่มจากจากสวยงามนะฮะในแม่พิมพ์แรกสะอาดอ่าเริ่มจะชำรุดไปเรื่อยๆจนเป็นแม่พิมพ์บล็อกสุดท้ายบล็อก C
อ่าก็คือสะอาดอ่าครับผม ครับ ครับ ครับผม
นะครับอันนี้ส่วนบล็อกบล็อกสุดท้ายก็คือบล็อก บล็อกเอ่อบล็อก C
ครับผม
นะโอ้โหเราจะสังเกตจะไม่เห็นละ
ครับผม
นะเห็นไหมแล้วก็ บริเวณองค์พระเนี่ยจะมีการเลอะรอยหล่อเดือดเนี่ยติดทั้งซ้ายและทั้งขวา
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็เส้นซุ้มเนี่ย <coughs> นะฮะจากที่ที่หนาๆใหญ่ๆ
ครับ
ฮะจะก็จะก็จะเล็กลง
ครับผม
นะฮะอันนี้ก็คือการจำแนกแม่พิมพ์
ครับผม
นะครับทีนี้ ทำไมผมต้องเอาพระองค์นี้เนี่ยเข้ามาบรรยาย
ครับผม
นะครับผมอยากจะ เขาเรียกว่าเติมความรู้นะให้แฟนๆรายการเราเวลาไปพบเจอพระที่มีรอยรอยหล่อเดือดเนี่ย
ครับ
นะจะจะได้ดูเป็น
พิจารณายังไงใช่ไหมครับครับผม
ใช่ใช่ครับ
ครับผมเริ่มเลยครับเดี๋ยวผมถามอย่างนี้ก่อน
ครับ
ว่ารอยเดือดเนี่ย
ครับ
แต่ละองค์เนี่ย ตำแหน่งหรือว่าแต่ละจุดเนี่ยจะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
อ่าไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นพระหล่อ
ใช่ครับ
ก็เวลาเอ่อบล็อกที่เอ่อมันแตกออกมาเนี่ยอาจจะคนละตำแหน่งกันถูกไหมอ่าครับ
ครับ ใช่ครับก็คือเรียนอย่างนี้แม่พิมพ์เนี่ยเป็นแผง
ครับผม
นะฮะเวลาเทออกมาเนี่ยพระเนี่ยจะมีแผงในที่ผมเคยนำแม่พิมพ์
อ่าเคยจำลองออกมาครับ
จำลองเนี่ยมาให้ดู <coughs> แม่พิมพ์จะเป็นช่องๆนะเวลา
ครับผม
<coughs> เวลาโทษนะฮะเวลาเราหล่อเวลาเทโลหะลงไปแล้วเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยจะมีการแกะแม่พิมพ์อยู่
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่เดือดเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ครับผมอันนี้
อันนี้ผมเรียนอย่างนี้เลย
ครับถ้าถ้าเดือดแล้วเหมือนกันในแต่ละตำแหน่งโอ้ไปเจอกันเอ๊ะองค์นี้ก็เหมือนกัน
เมื่อ ก็แสดงว่าองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยอาจจะถอดมา
ใช่ใช่
หรืออาจจะไม่แท้ทั้งคู่
ใช่
นะหรือจะอาจจะมีแม่พิมพ์ตัวแม่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวลูกที่ไปถอดมาตัวหนึ่ง
อ่า ครับผม
นะผมเลยอยากจะนำในพระที่มีการเดือดเนี่ย เอามาขยายความ
ครับผม
นะฮะแล้วก็เอามาอธิบายเพิ่มเติมเติมความรู้ให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังนะว่าเดือดจากธรรมชาติด้วยความร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
กับเดือดที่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 เอ่อเอาแม่พิมพ์ตัวแท้เนี่ยไปถอดออกมามันเดือดไม่เหมือนกัน
อ่า มันมันต่างกันยังไงครับ
นะฮะ ฮะ พี่จอบมีคำถามถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านได้เลย
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อน
ครับผม
นะฮะถ้าขยายพื้นเห็นไหมฮะอันนี้อันนี้เราขยายให้เห็นเลย
ครับผม ตรง ตรงรอยเลอะเนี่ย อ่าถ้าผมถามเดี๋ยวคนไม่มีความรู้เลยนะ
ครับ
ทำไมมันถึงออกมาเป็นก้อนแบบนั้น
คือเวลาโลหะเนี่ยเกิดจากความร้อนแล้วปุ๊บเนี่ยโลหะเดือดขึ้น
ครับ
นะฮะทีนี้ที่มันเป็นก้อนเนี่ยเนื่องจากว่าแม่พิมพ์ในบริเวณตรงนี้เนี่ย
ครับ
ชำรุดไปแล้วเริ่มตัน
อ่าครับ
นะฮะโลหะเลยไม่ได้เข้าไป เลยเส้นพวกนี้ที่ผมบอกแม่พิมพ์อ่าแม่พิมพ์เอาไปใช้เรื่อยๆแล้วปุ๊บเนี่ยแม่พิมพ์ในส่วนรัศมีซ้ายและขวาหายไปแล้ว
ตามบล็อก ครับ
พอเทไปปุ๊บเนื้อมันเลยเป็นไหลรวมกันเลยเกิดเป็นก้อนเดือดขึ้นมา
ครับผม
เห็นไหมฮะพี่จอมสังเกตดูอีกประเด็นหนึ่งก็คือรอยเดือดถ้าผมขยายให้เห็นพื้นเห็นไหมฮะ
ครับ
หล่อเดือดธรรมชาติเนี่ยพระเนี่ยเขาจะเหมือนกับดินที่แห้งแตก
ครับผม
เห็นไหมฮะจะมีความจะมีความคมคมเห็นไหมฮะเนื้อโลหะเนี่ยจะหลอมแบบเหมือนกับโลหะเขาจะไม่เข้ากันดี
ครับผม
เห็นไหมฮะนี่คือเดือด <coughs> โทษนะนี่คือเดือดแบบธรรมชาติ
ครับผม ก็คือก็คือจะมีหลุมมีมีบอมตรงนู้นตรงนี้นะครับ
นะฮะ ใช่ครับ ฮะเห็นไหมฮะแล้วบริเวณตรงคอตรงนี้เห็นไหมฮะเป็นเหมือนดินแห้งๆแตกๆเห็นไหมฮะเพราะว่าเวลาโลหะเย็นตัวลงแล้วเนี่ยเหมือนกับพระเนี่ยเวลาโลหะเย็นตัวเซ็ตตัวลงปุ๊บเนี่ยโลหะเนี่ยจากที่ร้อนมากๆกลับกลับกลายมาเป็นเย็นเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ
คือผมเรียนอย่างนี้ก่อนขั้นตอนวิธีทำเนี่ย <coughs> เวลาเทเป็นแผงออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
ช่างเขายกพระเนี่ยขึ้นมาจากแผง
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็เอามาจุ่มในถังน้ำเลย
ครับ
โลหะที่อุณหภูมิร้อนเนี่ยเป็นร้อยร้อยองศาเนี่ยพอมาโดนเย็นปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งตัวทันที
ครับ อืมครับ
วิธีการ
ครับผม
นะฮะพระมันจะแข็งตัว
ครับผม
พอมันเราเหมือนกับเราเราร้อนแล้วมาเย็นเนี่ยเราเหมือนเราไปสตาร์ฟพระไว้
ครับ อ่า
<coughs> นะฮะมันเลยเกิดเป็นลักษณะแบบนี้
ครับผม
นะฮะรอยเดือดเดือดแบบนี้ก็เดือดคมคม
ครับผม
นะฮะในส่วนที่พระที่เอาไปถอดปุ๊บเนี่ยไอความคมของรอยเดือดตรงนี้มันจะลดลง
ครับผม
มันจะตื้นลงมันจะลื่นลื่น
อ่าครับ
เงาเงา นะฮะ มันจะไม่คมเหมือนลักษณะแบบในพระที่เทหล่อขึ้นมาใหม่ๆ
ครับผม
แล้วเรามาเอามาเอามาแช่น้ำเหมือนมาสตาร์ฟพระไว้เนี่ย
อ่า
มันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะ
คุณคุณผู้ชมพอพอนึกภาพตามไปออกไหมครับว่าที่พจน์พูดเนี่ย จริงๆแล้วก็คือพระเหมือนกับเอาเราเอาพระที่ที่ เอ่อก๊อปก๊อปไปเนี่ยพอไปปุ๊บเขาก็จะได้ตรงแบบนั้นแล้วก็ผิวมันก็จะ
ครับ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดความเป็นธรรมชาติเนี่ยพระเนี่ยจะมีเอ่อส่วนลึกส่วน
อ่า
เว้าส่วนบอมตรงไหนก็คือเป็น
ครับรอยเดือดเนี่ยในในในธรรมชาติเนี่ยมันจะเดือดแบบถ้าเราลงกล้องเนี่ยเราเราจะเห็นเดือดแบบคมๆขึ้นมา
ครับ ครับผม
นะฮะแต่ถามว่าในพระที่มันถอดออกมาเนี่ย
เป็นจะเป็นระนาบเหมือนระนาบ
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นระนาบเหมือนกันแต่ว่าไอ้ความคมของรอยเดือดพวกนี้มันจะไม่เหมือนกัน
อ่าระนาบ ครับผม
ผมอยากให้สังเกตพื้นผิว
ครับผม
นะฮะในการถ้าเราไปเจอพระที่เดือดเนี่ยพื้นผิวเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพิจารณา
ครับผม
ค่อยๆดูพื้นผิวธรรมชาติเนี่ยพระเขาจะไม่แข็ง
ครับผม
นะฮะแต่ส่วนพระที่ไปถอดหล่อออกมาเนี่ยพื้นเวลาเราส่องไปอ่ะมันจะดูกระด้างตามันจะแข็งแข็ง
ครับผมอันนี้
นะฮะค่อยๆพิจารณา
ครับผมวันวันนี้คลิปนี้ เรามาคุยเราเราไม่ได้มาคุยเรื่องของ แม่พิมพ์นะครับไม่มาคุยเรื่องเอ่อเรื่องของ
นะเรามาเจาะลึก
พิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C แต่เรามาคุยถึงเรื่องพื้นผิว
ครับพื้นผิวใน
ครับ นะครับ
ที่ผมบรรยายไปหลายๆคลิปแต่ว่าเราไม่ได้มาลงในรายละเอียดว่าไอ้พื้นผิวเนี่ยที่พื้นผิวทำไมเราต้องดูพื้น
ใช่ ครับผม
พื้นผิวพระหล่อเดือดเป็นยังไง
ครับแล้วก็
สำคัญมากนะฮะตรงเนี้ย
ความความเป็นธรรมชาติมันคืออะไรนะครับ
ครับ สำคัญมากในการพิจารณาพระหลวงปู่ศุขเนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้เลยเป็นปัจจัยสำคัญนะฮะสังเกตพื้นให้ดีๆ
นะครับ ครับผม ครับผม
ไม่ว่าพระจะเดือดหล่อหล่อแบบเอ่อ หล่อมีรอยเลอะหรือไม่มีรอยเลอะเนี่ย
ครับผม
พื้นผิวเนี่ยเป็นองค์องค์ประกอบสำคัญ
ครับผมเพราะว่าพื้นผิวของ องค์พระเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เราก่อนหน้านี้เราให้ความสำคัญเอ่อเป็นลำดับรองจากพิมพ์พระเนี่ยคือตอนเนี้ยณวันนี้ ตอนเนี้ยพิมพ์เนี่ยจริงๆเราเราสมมุติว่าเราดูว่าเป็นพิมพ์พระที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ ตอนนี้เรามันเริ่มดูความเป็นธรรมชาติกัน พจน์กำลังอธิบายเรื่องของ ความเป็นธรรมความเป็นธรรมชาติเรื่องของจุดอ่า
ครับ
รอยธรรมชาติเอ๊ะผ้าเดือดจุดผ้าเดือดดูยังไงนะครับอ่าผ้าหล่อเวลา
ครับ
เรื่องของรอยต่างๆความ ผุด ผุดของเนื้อความร้อน
ครับ
นะครับพอเข้าไปในส่วนของความเย็น
ครับ
จุดต่างๆเป็นยังไง
ใช่ฮะ <coughs> เนี่ยลองสังเกตดูเพราะผมขยายพี่จำดูเนี่ย
ครับ
พระฐานเนี่ย บริเวณฐานก็ดีหรือรอบๆองค์พระพวกนี้เห็นไหมฮะ
ครับ ครับผม
พื้นเนี่ยจะมีความคมหมดเลยเป็นรอยเดือดเป็นใยๆพวกนี้สำคัญมากนะฮะองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยที่ที่ที่อยู่ตามพื้นองค์พระก็ดีหรือตามขอบเส้นรัศมีก็ดีพวกนี้
ครับผม
คือความร้อนเนี่ยเวลาร้อนมากๆมันดันขึ้น
ครับ
นะฮะ ไอ้พวกนี้พอหลังจากพอพระโลหะเนี่ยเขายกออกมาจากแผงเริ่มเซตตัวลงเนี่ยช่างเขาก็จะใช้ที่คีบไปคีบ
ครับ ค่อยๆ
คีบเป็นแผงแล้วก็จุ่มลงไปในในน้ำเย็น
ค่อยๆครับ ครับผม
พอจุ่มลงไปในน้ำปุ๊บเนี่ยพระมันเกิดการเซตตัวก็สตาร์ฟแข็งทันที
มันก็คือมันเหมือนมันดาบไว้
ใช่ฮะนั่นแหละฮะมันเลยเกิด
มัน
ผิวผิวไอ้ผิวเนี่ยจะไม่เรียบตึงมันก็เลยจะเป็นรอยขรุขระขรุขระพวกเนี้ยแต่ในส่วนไม่ของไม่แท้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้พื้นตรงนี้เนี่ยมันจะดูกระด้างตาหมด
อืม
รอบๆองค์พระเนี่ยเวลาเราส่องไปเนี่ยพระเนื้อของโลหะเนี่ยที่ในในพระไม่แท้ที่เขานำมาถอดพระมันจะดูแข็งแข็ง
ครับผม
ผมบอกเลยนี่คือหัวใจของการดูพระหล่อ
ครับผมซึ่งซึ่งพระหล่อเนี่ยเวลาเราดูพระหล่อได้เนี่ยเราไปดูได้หลายหลายอีกหลายหลาย
นะฮะ หลายอาจารย์
อาจารย์เลยนะครับ
ครับอย่างองค์นี้เองเนี่ยพี่สำสังเกตดูยังมีคราบเบ้าเห็นไหมฮะ
ครับผม
เบ้าที่เขาล้างออกไม่หมดเนี่ยเบ้าดำๆตรงขาตรงบัว
ครับผม ครับ
ติดออกมานะฮะรอบๆองค์พระเห็นไหมฮะแม้กระทั่งเส้นซุ้มเส้นคู่พี่หยองสังเกตดูในร่องพวกนี้
ครับ ในร่องตามร่องอะครับครับ
เห็นไหมฮะมันจะมีใยขึ้นมาเลย
ครับผม
เห็นไหมฮะเกิดจากกับความร้อนในแม่พิมพ์ที่หลอมหลอมหลอมพระออกมาเห็นไหมฮะนี่ยังมีคราบเบ้าอยู่
ครับผม
เห็นไหมฮะคราบเบ้าดำ
ครับ บางบางคุณผู้ชมบางท่านถ้าเพิ่งเริ่มศึกษาเนี่ย ให้คนอธิบายคำว่าคาบเบ้าเนี่ยมันเกิดจากอะไร
นะฮะคือคราบเบ้ามันก็คือความก่อนที่เขาจะหลอมเนี่ยเขาจะมีการทา
อ่าครับผม
จะมีการทาหน้าแม่พิมพ์บล็อก
ครับผม
นะฮะเพื่อไม่ให้โลหะเนี่ยเวลาหลอมออกไปแล้วเนี่ย
ก็ไปติดกับบล็อก
อาไปติดอะไรบล็อกกับแม่พิมพ์ก็คือทาทาไว้แล้วก็
ครับ ครับผม
ก่อนที่เทโลหะลงไปเนี่ยเขาก็พอเทโลหะลงไปปุ๊บเนี่ยมันมีความร้อน
ครับผม
นะฮะคราบพวกนี้มันก็จะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าการเกิดการเผาไหม้
ก็ ครับผม
นะฮะ
นะครับ
อย่างคราบ บริเวณตรงข้างแก้มองค์พระเห็นไหมฮะ
ครับ
รอยเดือดถ้าเราได้ลงกล้องในพระจริงเนี่ยมันจะคมไปหมดเลยบริเวณตรงนี้
ครับผม
นะฮะในส่วนที่เดือดขึ้นมา
นะครับ
ผมเลยอยากจะนำไอ้พระองค์นี้เนี่ยนะฮะเอามานำมาบรรยายเนี่ยเรื่องเรื่องการหล่อเดือด
ครับ ครับผมนะครับ
นะฮะที่ผมพูดเสมอ
ครับผม
นะแต่วันนี้มีโอกาสก็เลยได้นำพระองค์นี้มาเจาะลึกให้ดู
ครับ ในส่วนด้านหลังนี่ดูอะไรได้มั้งครับมีด้านหลังนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือน พิมพ์นิยมทั่วไป
ครับผม
เห็นไหมฮะเนื้อเนื้อหาเห็นไหมฮะพอหล่อเดือดปุ๊บเนี่ยเนื้อก็จะคือเหมือนเราเป็นเม็ดเม็ดไม่เข้ากัน
ครับผม
เห็นไหมฮะเกิดมาจากความร้อน
อันนี้เกิดจากความร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเนี่ย
นะครับ
ด้านหลังของวง ช่างเขาก็จะแต่ง แต่งตะไบ
ถ้าสังเกต
ลบคมออก
แล้วก็สังเกตดูดูอีกส่วนหนึ่งนะครับเอ่อเนื้อเนื้อโลหะผสมเนี่ยบางส่วนจะไม่เวลา เขาเอามวลสารมาผสม มันจะไม่เข้ากันบางส่วนจะไม่เข้ากัน
ใช่ฮะมันจะไม่เข้ากัน
เวลาออกมาเนี่ยมันก็เลยดู
ดูเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นก้อนๆ
อ่าเป็น ใช่
เป็นก้อนๆ
แล้วก็ในส่วนของที่เป็นหลุมเป็นต่างๆเนี่ยก็ เราต้องสังเกตยังไงบ้างครับว่าเออ
คือไอ้หลุมเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ถามว่าเวลาไปถอดมาติดไหมติด
ครับผม
นะฮะมันติดเหมือนกัน
เราเราจะดูยังไงว่าอันนี้ถอดมาหรือไม่ถอดมาครับ
คือคือพอพอไอ้ผ้าที่ถอดอ่ะไอ้หลุมเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันเป็น คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันต้องมันต้องมีความชำนาญในอีกระดับหนึ่งแล้วเขาเรียกว่าเกิดจากการถอดหล่อออกมามันจะติดคือ ต้องต้องอาศัยประสบการณ์ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเรียนมันต้องเล่นพระสักระยะหนึ่งหรือทำความเข้าใจพระสักระยะหนึ่งแล้วแยกได้ระหว่างพระที่ถอดหล่อออกมานะกับในแม่พิมพ์ที่ที่เทหล่อมาจากแม่พิมพ์จริง
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับตรงนี้ต้องต้องใช้ประสบการณ์อีกนิดนึงผมเรียนอย่างนี้ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ
ก็ผมผมผมให้คำนิยามนิดนึงว่ามันบางทีเนี่ย มันดูที่ มันก็กลับเป็นเรื่องของ ภาพมันไม่เป็นธรรมชาติ
อ่าครับ
อ่าเพราะว่าเวลาถอดมาเนี่ย มันก็จะเห็นเห็นอย่างอย่างตรงที่ที่ชี้อยู่เนี่ย
ครับ
นะครับตรงเนี้ยบางทีเนี่ย หลุมเนี่ยมันถอดออกมามันก็จะเป็นเหมือนเหมือนเป็นโครงเฉยๆ
อ่ามันก็จะตื้นๆไป
อ่าอ่าเป็นตื้นๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าของแท้เนี่ย ไอ้หลุมต่างๆเนี่ยมันก็จะมีบางหลุมบางส่วนเนี่ยมันก็จะลึกบ้างบาง
ตื้นบ้าง
ตื้นบ้างอะไรเงี้ยคืออันนี้คือเรื่องของความเป็นธรรมชาติ
เนี่ยอย่างรอยเหล่านี้เวลาไปถอดแม่พิมพ์ออกมามันก็ติดนะพี่
ครับผม
ไอ้รอยตะไบพวกเนี้ย
ครับแต่ความ
ถ้าเราเข้าใจเนี่ยว่าถ้าเราดูออกว่าไอ้ตะไบเนี่ยนะฮะเกิดมาจากการตะไบในในพระองค์แท้จริง
ครับ
หรือ พระองค์แท้เนี่ยไปถอดหล่อมามันก็จะติดออกมามันต้องดูให้ออก
ใช่
ถ้าตะไบเกิดมาจากในในองค์จริงเนี่ยมันจะคมไปหมดเลย
ใช่
นะอาจจะมีคราบไคลหรือมีเขาเรียกว่าคราบความเก่าไปปกคลุมแต่ถ้าเราค่อยๆสังเกตดูอ่ะ
ครับ
คือผมถึงบอกว่าการการศึกษาพระเนี่ย ต้องละเอียดรอบคอบ
ครับ
นะฮะอย่าดูพระเนี่ยเข้าข้างตัวเอง
ครับผม
นะครับค่อยๆดูไอ้รอยตะไบเหล่านี้เราก็ต้องดูเหมือนกัน
เรื่องของเบอร์ตะไบก็มีส่วนด้วย
อ่า อ่าไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่เรื่องของการแต่งตะไบเนี่ยคือเวลาเราพิจารณาในพระแท้เนี่ยในตะไบพระแท้เนี่ยมันจะคม
ครับ ครับ อ่า
นะที่เหมือนที่ผมกำลังอธิบายไปเนี่ยอาจจะมีคราบไคลคราบอะไรไปไปปกคลุมจริงแต่มันยังเกิดเราต้องดูให้ออกว่ามันเป็นตะไบที่เขาตะไบพระจริง
ครับผม ไปปกคลุมอ่า หรือว่าตะไบที่จากการถอดออกมา
ๆว่า อ่าเวลาถอดออกมาเนี่ยตะไบเหล่านี้ติดนะไม่ใช่ไม่ติดผมเรียนอย่างนี้ว่าติดแต่ว่า
ครับ ครับ
<coughs> มันจะไม่คม
ครับผม
เพราะมันติดมาจากตัวแม่ที่เอามาถอดพิมพ์
ครับผม
นะฮะตรงนี้สำคัญ
ก็ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป
ใช่ฮะค่อยๆเรียนรู้คือถ้าเราดูวิธีการการเอ่อการถอดหล่อเป็นเนี่ยว่าเออพระองค์นี้เนี่ย
นะครับแล้วก็
เกิดจากการถอดหล่อ
ครับ
นะฮะไอ้หลุมพวกนี้เราก็จะดูออกหมดเพราะว่ามันเป็นปัจจัยองค์ประกอบเดียวกัน
ครับผม
นะฮะ
ก็ เรา คลิปต่อๆไปเนี่ยต่อต่อไปเนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่ได้ได้ลงมาลึก
ครับ
ในส่วนของ
เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆอธิบายไป
พิมพ์ อ่า ในส่วนของนอกจากแม่พิมพ์แล้วเนี่ยความเป็นธรรมชาติวิธีการสังเกตไอ้พวกพระพิมพ์ในในแต่ละพิมพ์ที่เราเคยทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะลงเจาะลึกมากขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านคือเวลาผมอธิบายเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมก็ค่อยค่อยไปเอาในพระ
ก็ค่อยๆดู ใช่
พระที่ถอดหล่อออกมาให้ดู
อ่าครับผม
อ่ามาเปรียบเทียบแล้วไปถ่ายสตูมาอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาขยายให้เห็น
ครับ ครับผม
นะตอนนี้เรามันพอดีผมยังไม่มีก็เลยพูดในภาพรวมให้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 ได้เข้าใจก่อน
ครับผม ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปกับเรานะครับนะครับก็จดจำ
ครับ
วิธีการวิธีดูแล้วก็ค่อยๆหมั่นฝึกฝนไปนะครับผม
ครับ เหมือนกับอย่างหลุมพวกเนี้ยที่ที่ที่ผมเคยเรียนในคลิปต้นๆเนี่ยเกิดมาจากการย้ำพิมพ์
ครับ ครับผม
เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นรอย
ครับ
รอยรอยรอบๆเนี่ยเนี่ยที่เขากดกดกดรอบๆองค์เนี่ยขึ้นมาเพื่อให้แม่พิมพ์เนี่ย
ครับผม
เวลาเทไปแล้วเนี่ยให้มีให้แม่พิมพ์เนี่ยมีความแน่นตัว
ครับผม
นะเวลาถอดพิมพ์ยกแม่พิมพ์ขึ้นมาจากบล็อกแล้วเนี่ยแม่พิมพ์จะคมชัด
ครับผม
นะ เนี่ยรอยที่เกิดจากรอบๆองค์พวกเนี้ย
ครับผม นะครับก็ฝาก กดติดตามกันไว้นะครับถ้า มีชื่นชอบในวิธีการที่เราดูนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากกดติดตามกันนะครับ ในส่วนของ
ด้านข้างก็
ด้านข้างเป็นไงครับ
ปกติเหมือนเดิมนะตะไบก็เหมือนเดิม
ครับ
เหมือนกับปกติเลยที่เราที่เราเคยบรรยายไป
ครับผม
นะตะไบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับผม
ต้องเป็นเอกลักษณ์แบบนี้
ครับ
เนี่ยอย่างองค์นี้รอยตะไบก็ค่อนข้างที่จะตื้นลงเนื่องจากว่าเกิดจากคราบความเก่า
ครับ
เหมือนที่ผมที่ผมเรียนพี่จอมมาถอดออกมาติดไหมก็ติดอีก
ครับผม
นะในพระไม่แท้เนี่ยถอดมาไอ้รอยเหล่านี้ติดแต่เราต้องดูให้ออก
ครับ
นะฮะ ซ้ายขวาก็จะเหมือนกัน
ครับผม
อ่าด้านนี้จะชัดหน่อย เห็นไหมฮะรอยตะไบก็จะลักษณะแบบเดียว
ครับ
ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
ครับผม
นะครับ
นะครับก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับในส่วนของพระ
ครับ
ของหลวงปู่ศุขนะครับ
ครับ
ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่แต่ว่า
อาจจะต้องใช้เวลา
ดูกันไปเรื่อยๆแล้วได้ได้เจอองค์จริงเนี่ย เอ่อ ผมยังผมก็ว่ายังไงก็ ต้องมีซึม
ใช่ฮะใช่ฮะ
ซับแล้วก็เข้าถ้าคุณดูทฤษฎีแล้วเนี่ยได้มาเจอองค์จริงอีกเนี่ย
ครับ
ผมว่า ไม่นาน
ครับ
นะครับ เอ่อคุณก็จะเป็นเนี่ย
อย่าไปอย่าไอ้นี้ท้ายท้ายคลิปเนี่ยผมแนะนำอีกนิดนึงก็คืออย่าไปเริ่มต้นด้วยการดูเนื้อ
ครับผม
นะครับผมเรียนอย่างนี้อย่าไปเริ่มต้นด้วยการดูเนื้อเราต้องเราเห็นองค์พระเนี่ยเราต้องค่อยๆพิจารณาว่า เอ่อพระเนี่ยสาเหตุเป็นแบบนี้เพราะอะไรพยายามตั้งข้อสังเกตนะฮะอย่าไปดูแล้วก็เข้าจะเข้าข้างตัวเองว่าพระเนี่ยต้องต้องเนื้อจัดจัด
ครับผม ครับ
ต้องเนื้อเก่าๆนะฮะผมเรียนอย่างนี้พระหลวงปู่ศุขเนี่ยพระประมาณหนึ่งร้อยปี
ครับผม ครับผม
หนึ่งร้อยหนึ่งปีในปีนี้
ครับ
นะฮะพระไม่ได้ไม่ใช่พระกุ
ครับ
นะต้องเก่าขนาดเป็นสามสี่ร้อยปีพระกุบางประเภทยังไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะฮะอย่างพระพระพระชินวัดราชบูรณะอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนพระใหม่เลย
ครับ
นะผมเรียนอย่างนี้หลวงปู่ศุขไม่จำเป็นต้องเก่า
แล้วก็ แล้วก็เนื้อเนี่ยผมผมก็เพิ่มเติมนิดนึงว่าเนื้อพระเนี่ยเนื่องจากเวลา เอ่อผสมเนื้ออย่างถ้าคุณผู้ชมดูที่ผ่านมาหรือว่าเห็นเนื้อแต่ละแต่ละที่เทแต่ละชุดเนี่ยบางทีเนื้อผสมอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามีมีอ่าท่านมีสูตรส่วนผสมใกล้เคียง
ครับ ใช่ฮะแต่เรา ครับบางทีใส่อาจจะใส่ในรอบที่แล้วใส่เอ่อใส่ทองแดงเยอะรอบนี้ใส่ทองแดงน้อยมันก็เป็นปัจจัย
นะครับ ครับ ใช่ใช่
เป็นปัจจัยไปอันนี้ไม่เป็นเกณฑ์นะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมอยากให้ให้
ใช่ เพราะ
ดูเรื่องแม่พิมพ์
อ่าเพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องไอ้เรื่องเวลาเราดูเนื้อดูอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยมันเรื่องพวกเนี้ย
นะฮะ ครับผมถึงเรียนว่าอย่าเพิ่งเริ่มด้วยด้วยการดูเนื้อ
ครับผม
นะฮะพยายามดูดูแม่พิมพ์ว่าแม่พิมพ์เนี่ยใช่หรือเปล่า
นะครับ
นะแล้วก็ค่อยๆไล่ดูนะฮะถ้าเริ่มต้นด้วยการดูเนื้อเนี่ย
นะครับ
มันจะยากนะฮะเพราะเพราะว่าพระหลวงปู่ศุขบางองค์เนี่ยไอ้ถามว่าบางบางองค์เนี่ยสาเหตุที่มันเก่าเนี่ยมันเก่ามาจากการใช้มันเก่าเก่าหนึ่งเก่ามาเกิดการห้อยใช้
ก็ ครับ
นะฮะโดนเหงื่อโดนใครเรานะฮะผ่านกาลเวลามันถึงเก่า
เอาเอางี้ดิ
อันนี้เขาเรียกว่าเก่าธรรมชาติ
เอางี้ด้วยเพราะในคลิปเนี้ยนะครับเอ่อถ้าเราเราอยากจะเปิดสัมมนาให้คุณได้มาศึกษาพระหลวงปู่ศุขกันนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวฝากในท้ายคลิปนะครับกดหนึ่งให้เรานิดนึงว่า
ครับ ครับ
เออเราอาจจะทำสัมมนาโดยที่มีการบรรยายพระขึ้นมานะครับมีพระองค์จริงให้ดูด้วย
ครับ ครับ
ท่านจะได้เรียนรู้ได้เป็นว่าเออได้ได้เห็นองค์จริงไอ้ส่วนต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยพระในแต่ละพิมพ์แต่ละหมวดเนี่ย
ครับ
ขนาดก็ไม่เท่ากันขนาดก็มีปัจจัยมีผลนะครับพระในส่วนของพระเนื้อทองแดง
ครับ ครับ
นะครับเนื้อโลหะผสมเนี่ยถ้าเรามีอยู่เราจะนำมาให้ดูองค์จริงนะครับก็จะได้เรียนรู้ในการลึกขึ้นนะครับใครสนใจกดหนึ่งในท้ายคลิปนี้นะครับ
ครับ ก็คืออาจจะบรรยายในพระหลวงปู่ศุข
ครับ
อ่าแล้วก็อาจจะมีคณาจารย์อื่นเสริมมาให้ด้วย
ครับผม
นะแล้วก็มีพระองค์จริงเนี่ยมาให้พิจารณา
อ่า ครับผม
นะฮะอาจจะ
แล้วก็ใครมีพระอยู่ก็อาจจะนำไปให้เรา
ช่วยดูให้แล้วก็แนะนำได้
ดูกันอ่าครับผม อ่าครับผม
นะครับว่าว่าเป็นยังไง
ครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูว่าถ้ามีคนสนใจพอสมควรเราก็อาจจะเปิดนะครับนะครับในในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวท้ายคลิปมีอะไรไหมครับ
ครับก็ท้ายคลิปนี้ก็ฝากติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับเรายังมีหลังๆเนี่ยผมอาจจะนำพระเนี่ยมาบรรยายเจาะลึกแต่ละแม่พิมพ์ไป
ครับผม
นะฮะว่าหมวดพิมพ์นี้ดูยังไงพิจารณาแบบไหน
ครับผม
นะครับอยากให้ค่อยๆติดตามเราไปนะฮะยังมีอีกหลายหมวดพิมพ์
ครับผม
นะครับ
นะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับขอบคุณทุกๆเอ่อคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆเอ่อการกดไลค์กด
ครับ
Subscribe
ครับ
นะครับงั้นวันนี้ผมสองคนผมนายทีแล้วก็
ครับผมต้นเก้าเทวาครับ
ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ